ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นเจ้าของมือปริศนาในภาพที่อดีตแฟนสาวซาร่าคาซิงกินีได้โพสต์ลง เฟซบุ๊กค่ะ ซึ่งพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์ก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน พร้อมเผยว่าไม่ขอพูดถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงอีกค่ะ
หลังจากที่นางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีได้โพสต์ภาพลง เฟซบุ๊ก พร้อมกับบรรยายข้อความถึงมือปริศนาที่กำลังช่วยนวดบรรเทาอาการปวดหลังเนื่องจากต้องให้นมลูกชายตัวน้อยจนทำให้หลายคนคาดเดาและจับตามองว่ามือนั้นอาจจะเป็นของพระเอกหน้าหวานไมค์พิรัชต์อดีตแฟนหนุ่มและพ่อของน้องแม็กซ์เวลล์หรือเปล่า ด้านไมค์พิรัชต์ได้ออกมาปฏิเสธพร้อมกับบอกว่ามือนั้นไม่ใช่ตนอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ก็ยอมรับว่าเมื่อมีเวลาว่างมักจะแวะเวียนไปดูแลลูกอยู่เป็นประจำซึ่งตอนนี้น้องแม็กซ์เวลล์วัยหนึ่งเดือนก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตแฟนสาวซาร่าพระเอกคนดังยืนยันไม่ขอพูดถึงอีกโดยบอกว่าทุกอย่างจบลงแล้วตั้งแต่วันที่เขาออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนค่ะ
ในรูปนี่คือมือเราเปล่าคะ
มือผู้ชายอะไรครับ
ไม่เขาโพสต์ประมาณว่าแบบ
ที่เขาโพสต์ใน
เออ มีคนมานวดให้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้นมน้อง
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อไม่ใช่นะครับผมไม่เคยนวดเขา
อืม
อ่า ขอขอไม่ตอบแล้วกันเนาะเพราะตอนแถลงข่าวก็บอกแล้วว่า ก็ ก็ให้ให้มันจบจบไปนะคืออะผมผมไปดูแลเป็นปกติอยู่แล้วเวลาหลังเสร็จงานหลังเลิกงานอะไรเงี้ยผมก็จะเข้าไปอะไรเงี้ยวันไหนว่างก็เข้าไปอยู่แล้วแต่ว่า คือก็แค่นั้นนะครับ
แม้ประเด็นการเป็นพ่อลูกอ่อนของพระเอกหน้าสวยจะสร้างความตกใจให้บรรดาแฟนคลับไม่น้อยแต่ทั้งนี้ไมค์พิรัชต์เชื่อว่าไม่น่าที่จะส่งผลกระทบต่อเรื่องงานเพราะยังคงได้การตอบรับอย่างดีและมีงานติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ก็เตรียมบินลัดฟ้าไปจัดงานแฟนมีตติ้งครั้งใหญ่กับนางเอกคู่จิ้นออมสุชาที่เมืองเซี่ยงไฮ้และกวางโจวประเทศจีนค่ะ ส่วนผลงานละครเรื่องรากบุญสองทางช่องสามที่เพิ่งลาจอไปพร้อมปมตอนท้ายที่เหมือนคายไม่หมดเลยมีกระแสข่าวมาว่าอาจสร้างภาคต่ออีกซึ่งไมค์พิรัชต์เผยว่ายังไม่ได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่โดยคิดว่าหากจะมีภาคต่อไปคงเป็นเรื่องในอนาคตอันไกลที่ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ